เกิดมาเป็นลูกสาวของชาวนา เป็นได้แค่ชาวนาจริงหรือ โชคร้ายที่ชีวิตอันผาสุกอยู่ดีกินดีของหม่านเป่ามีอันต้องพลิกผัน เมื่อพี่ชายคนที่สี่ของหม่านเป่า เกิดเผลอไปเล่นการพนันจนเป็นหนี้เป็นสินติดตัวมากมาย เผด็จการตัวน้อยๆ จึงลุกขึ้นชี้นิ้วสั่งการให้เจ้าพี่ชายตัวดี ไปเปิดหน้าดินรกร้างให้กลายเป็นพื้นที่ทำกินซะ จงไปปลูกพืชสมุนไพรขายซะ จงไปเปิดร้านค้าทำเงินเข้าครอบครัวซะ แล้วอย่าลืมให้รีบๆมาเรียนหนังสือด้วย ข้าจะสอนให้ทุกๆวันหลังอาหารเย็น ส่วนตัวข้าจะมุ่งหน้าไปเป็นแพทย์หญิงยอดอัจฉริยะแห่งยุคสมัยเอง ใครทำได้ไม่ได้หม่านเป่าไม่สนใจ เพราะหม่านเป่ารู้ดีว่าตนเองต้องทำได้แน่นอน นั่นเพราะว่าหม่านเป่ามีเคอเคอ ซึ่งยืนยันหนักแน่นว่านางเป็นคนที่ฉลาดที่สุดในรัศมีร้อยลี้น่ะสิ เรื่องราวของหม่านเป่าซาลาเปาน้อยจะเป็นอย่างไร ติดตามต่อกันได้ในเรื่องลูกสาวชาวนาค่ะ ก่อนจะดูคลิป อย่าลืมกดติดตามช่องสิบทิศด้วยนะคะ
ตอนที่หกสิบหก แอบทำ ย่าหลิวซื่อยืนแอบอยู่ตรงประตูหน้าห้องหนังสือเป็นเวลานาน นางเฝ้าดูเด็กน้อยทั้งคู่นอนกลิ้งอยู่บนพื้นและเริ่มค้นหาหนังสือมาเปิดอ่าน แต่มีหนังสืออยู่น้อยมากที่เด็กในวัยนี้จะอ่านได้เข้าใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเป็นหนังสือร่วมสมัย เด็กทั้งสองดึงออกมาอ่าน หลังจากนั้นไม่นานพวกเขาก็ยัดมันกลับเข้าชั้นวางไป แล้วดึงหนังสือเล่มใหม่ออกมาอ่านทีละเล่ม โชคดีที่เด็กทั้งสองเป็นคนรักหนังสือ เพราะรู้ว่าหนังสือเป็นของล้ำค่าหายาก พวกเขาจึงพลิกหนังสือดูด้วยความระมัดระวังเป็นอย่างดี ย่าหลิวซื่อยืนดูอยู่ครู่หนึ่งแล้วหันหลังเดินจากไป ในใจก็กำลังครุ่นคิดถึงคำพูดของหม่านเป่า อารมณ์ของนางผันผวนแปรปรวนแทบควบคุมมิได้อย่างหนัก ฝ่ายของตุ๊กตาตุตาทั้งคู่ที่นอนกลิ้งพลิกดูหนังสืออยู่พักหนึ่ง แล้วก็พบว่าไม่มีหนังสือที่อ่านแล้วเข้าใจได้เลย พวกเขารู้สึกขุ่นเคืองเล็กน้อย หม่านเป่าก็หยุดพลิกหนังสืออ่านแล้วเช่นกัน ทั้งสองคนจึงเริ่มเดินวนไปวนมาระหว่างชั้นหนังสือ ท่อนแขนอวบๆของหม่านเป่าไพร่จับกันเอาไว้ด้านหลังบั้นเอว ราวกับผู้เฒ่าผู้แก่กำลังเดินสำรวจดูกอข้าวที่ลูกหลานปลูกเอาไว้อยู่บนคันนา แต่สายตาของหม่านเป่าไม่ได้มองต่ำก้มดูกอข้าว แต่กลับมองสูงจนหน้าแหงนราวกับมองดาวบนฟากฟ้า แต่ที่มานเป่าเฝ้าดูอยู่นั้นกลับเป็นชั้นวางหนังสือที่สองมือสั้นเต๋อของนางเอื้อมไปไม่ถึง บนชั้นหนังสือสูงๆเหล่านั้นมีหนังสือไม้ไผ่และหนังสือผ้าไหมที่สวยงามวางอยู่ ดังนั้นมานเป่าจึงถามไปซานเป่าขึ้นอย่างอยากรู้อยากเห็น ไปซานเป่าเหลือบมองหนังสือเหล่านั้นที่วางอยู่บนชั้นหนังสือสูงๆแล้วพูดตอบเสียงเจื้อยแจ้วขึ้นว่า นั่นคือหนังสือไม้ไผ่และหนังสือผ้าไหม ในสมัยโบราณไม่มีกระดาษหรือมีแต่กระดาษคุณภาพไม่ดี คนสมัยก่อนจึงใช้ไม้ไผ่และผ้าไหมมาบันทึกตัวอักษรลงไปแทน ท่านย่าบอกว่าสิ่งเหล่านี้เป็นของบรรพบุรุษและพวกมันมีค่ามาก มานเป่าอยากรู้มากจึงถามขึ้นว่า ข้าขอดูได้ไหม อันที่จริงไปซานเป่าก็ไม่เคยดูเช่นกัน เพราะท่านย่าของเขาไม่ยอมให้เขาได้ดู ดังนั้นเมื่อจัดหนังสือเข้าชั้นในห้องหนังสือ ท่านย่าจึงจงใจวางหนังสือเหล่านั้นในชั้นวางที่สูงๆจนเขาเอื้อมไปหยิบไม่ถึง ไปซานเป่ากรอกตาไปมาแล้วพูดขึ้นว่า ได้ เจ้าเป็นเพื่อนของข้านะ ต้องดูได้สิ เพื่อนคู่หูตัวน้อยทั้งสองจึงช่วยกันไปลากเก้าอี้มาหน้าชั้นวางหนังสือที่สนใจ หม่านเป่าทำหน้าที่เฝ้าเก้าอี้ ใช้สองมืออวบๆจับเก้าอี้เอาไว้ เพื่อให้ไปซานเป่าปีนขึ้นไปแล้วยื่นมือเหยียดออกจนสุดแขน แต่น่าเสียดาย ทำกันถึงขั้นนี้แล้ว แต่พวกเขาก็ยังเอื้อมไปไม่ถึงเป้าหมายอยู่ดี เด็กทั้งสองมองหน้ากันถอนหายใจเฮือก และในที่สุดก็ได้แต่เดินวนไปวนมารอบๆห้องหนังสือ เพื่อมองหาอะไรบางอย่างที่สามารถใช้ประโยชน์ได้ออกมา สายตากลมโตของหม่านเป่าก็ไปหยุดอยู่ที่บรรดาหนังสือมากมาย ในแถวด้านล่างของชั้นวางหนังสือนั่นแหละ หม่านเป่าเรียกให้ไปซานเป่าเข้ามาช่วยกันอุ้มหนังสือเหล่านั้น ออกมาวางซ้อนกันทีละเล่มบนเก้าอี้จนเป็นตั้งสูง จากนั้นไปซานเป่าก็ถอดรองเท้าและถุงเท้า ปีนขึ้นไปบนเก้าอี้ แล้วเหยียบลงบนชั้นหนังสือกองนั้น เขย่งปลายเท้าทีละนิดๆ เพื่อเอื้อมมือไปให้ถึงชั้นวางหนังสือไม้ไผ่ด้านบน ม้วนหนังสือไม้ไผ่นั้นหนักมาก ไปซานเป่าที่พยายามใช้สองมืออวบๆดึงมันออกมา ดันลื่นหลุดมือเสียหลักหงายหลังตกลงมาจากเก้าอี้ แต่ดีนะที่หม่านเป่ายืนกางขาจังก้า สองมือค้ำยันบั้นเอวของไปซานเป่าเอาไว้ได้ทัน ไม่งั้นละมีโครมแน่ๆ หลังจากนั้นไปซานเป่าที่ตั้งหลักได้ใหม่ก็เปลี่ยนกลยุทธ์ ไม่ดึงหนังสือไม้ไผ่ออกมาตรงๆทีเดียว แต่ใช้วิธีค่อยๆแซะ ค่อยๆขยับหนังสือไม้ไผ่ออกจากชั้นวางทีละนิดทีละนิดอย่างใจเย็นมากขึ้น ขยับมันออกมาเรื่อยๆ จนสุดท้ายมันก็หลุดออกจากชั้นวาง ไปซานเป่ารีบกอดมันเอาไว้ในอ้อมอก หมุนตัวย่อขาลงนั่งแล้วส่งหนังสือไม้ไผ่ม้วนนั้นให้หม่านเป่ารับไปอุ้มเอาไว้กับอกอีกทอดหนึ่ง หม่านเป่ารับเอาหนังสือไม้ไผ่ไปวางลงบนพื้น แล้วเลื่อนเก้าอี้ขยับไปอีกหน่อย อยู่ในตำแหน่งใต้ม้วนหนังสือผ้าไหมที่อยู่อีกด้านหนึ่ง หนังสือผ้าไหมก็เป็นม้วนๆเหมือนกันกับหนังสือไม้ไผ่ แต่มันเบากว่าหนังสือไม้ไผ่มาก ไปซานเป่ารีบหยิบมันลงมา เด็กน้อยทั้งสองคนหัวชนกัน เพื่อเปิดหนังสือไม้ไผ่ออกดูตัวหนังสือที่อยู่ในนั้นก่อนเป็นอันดับแรก เด็กทั้งคู่พบว่าพวกเขาไม่รู้จักตัวหนังสือใดๆในนั้นเลยสักตัวเดียว ทั้งสองจ้องไปที่ม้วนหนังสือ ลูบไล้สัมผัสรอยขีดข่วนบนแผ่นไม้ไผ่ หม่านเป่ารู้สึกประหลาดใจเมื่อชี้ไปที่อักษรตัวหนึ่งในนั้นและพูดขึ้นว่า นี่เหมือนกับอักษรคนเลย หือ ไปซ่านเป่ารีบใช้รูปแบบเดียวกันกับหม่านเป่า กวาดสายตาสำรวจอย่างรวดเร็วและชี้ไปที่คำหนึ่ง นี่มันเหมือนกับอักษรไฟเช่นกัน พวกเขาให้ความสนใจกับการค้นหาตัวอักษรในรูปแบบเช่นนี้มากขึ้น และคิดว่ามันน่าสนใจยิ่งกว่าการอ่านหนังสือในชั้นวางหนังสือด้านล่างเสียอีก พวกเขาสนใจค้นหาความหมายเชิงภาพของคำเหล่านี้อย่างกระตือรือร้น กระทั่งเสียงเรียกของต้าโถและบ่าวรับใช้ดังมาจากข้างนอก หม่านเป่าและไปซ่านเป่าถึงกับสะดุ้งตกใจ และรู้ว่าหมดเวลาแล้ว ท้องฟ้าก็กำลังมืดลง แต่ม้วนหนังสือผ้าไหมด้านข้างยังไม่ได้ดูเลยนะ เด็กทั้งสองรู้ว่ามีความผิดติดตัว ดังนั้นไปซานเป่าจึงคว้าเอาหนังสือผ้าไหม แล้วปีนขึ้นไปบนเก้าอี้จัดการวางมันเอาไว้ที่เดิม เมื่อเขาต้องการจะวางหนังสือไม้ไผ่กลับไปบ้าง เขาก็ตระหนักได้ว่ามันทำไม่ได้เสียแล้ว เนื่องจากหนังสือไม้ไผ่นี้มันหนักมากเกินไป ดึงลงมาจากชั้นวางนั้นอาจทำได้ง่าย แต่นำมันกลับไปเก็บที่เดิมนั้นยากกว่าอยู่แล้ว บ่าวรับใช้และต้าโถได้มายืนร้องเรียกอยู่ด้านนอกห้องหนังสือแล้ว ห้องหนังสือนี้พวกเขาไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปได้ ดังนั้นพวกเขาจึงได้แต่ยืนร้องเรียกเด็กทั้งสองได้เพียงหน้าห้องเท่านั้น หม่านเป่ารีบขานตอบแล้วดึงไปซานเป่าและกระซิบบอกเขาว่า ซ่อนเอาไว้ตรงนี้ก่อน ไปซานเป่าและหม่านเป่าช่วยกันนำหนังสือที่วางซ้อนกันบนเก้าอี้กลับไปเก็บที่ชั้นหนังสือเดิมทีละเล่ม แล้วซ่อนหนังสือไม้ไผ่ไว้ด้านหลังหนังสือพวกนั้นอีกที หากมองผ่านๆรับประกันว่าหาไม่เจอแน่นอน หลังจากทำเรื่องซุกซนสำเร็จเสร็จสิ้น เด็กน้อยทั้งสองก็ช่วยกันลากเก้าอี้กลับไปวางที่เดิม หันมองหน้าสบตากันแล้วปากเล็กๆของทั้งคู่ก็เม้มปิดสนิท เป็นอันเข้าใจกันว่าความลับเล็กๆนี้มีแค่พวกเราสองคนที่รู้ แล้วเด็กน้อยทั้งคู่ก็วิ่งไปเปิดประตูห้องหนังสือก้าวออกไป ท่าทางร่าเริงมีชีวิตชีวานี้ตกอยู่ในสายตาของบ่าวรับใช้ และต้าโทหลานชายคนโตของหม่านเป่า อ่านหนังสือนี่มันมีความสุขขนาดนั้นเลยหรือ แต่เมื่อเห็นเจ้านายตัวน้อยและอาหญิงเล็กของตนเองมีความสุขเช่นนี้ บ่าวรับใช้และต้าโถก็ย่อมมีความสุขไปด้วยเช่นกัน ต้าโถหลานชายคนโตก็คือคนที่มีความสุขมากที่สุด เพราะเขาได้กินของว่างไปเยอะมากในบ่ายวันนี้ แล้วยังได้เห็นดอกไม้สวยงามทุกชนิดในสวนของบ้านตระกูลไปอีกด้วย ไปซ่านเป่าและบ่าวรับใช้ของเขาออกไปส่งอาหญิงเล็กและหลานชายคู่นั้นออกไปด้วยกัน ไปซ่านเป่าเดินจูงมือน้อยๆของหม่านเป่าเอาไว้แล้วพูดว่า พรุ่งนี้เจ้ามาที่บ้านของข้าอีกนะ หม่านเป่าบอกว่าไม่มีปัญหาและบอกเขาว่า เรื่องนั้นเมื่อมีเวลาเจ้าก็ค่อยๆคิด แต่ถ้าเจ้าคิดแล้วไม่เข้าใจ เจ้าก็สามารถไปถามเซียนเซิงดูได้ เซียนเซิงรอบรู้มากเลยนะ ไปซ่านเป่าพยักหน้า จากนั้นต่างคนต่างก็แยกย้ายกันกลับไปหาแม่ของตนเอง เมื่อหม่านเป่าวิ่งกลับไปถึงบ้าน เสี่ยวเฉียนซื่อพี่สะใภ้ใหญ่ก็เพิ่งเตรียมตัวสำหรับอาหารมื้อค่ำ บรรยากาศในครอบครัวโจนั้นดูอบอุ่นมาก ทุกคนก็ดูมีความสุขมากเช่นกัน เมื่อเห็นดังนั้น หม่านเป่าจึงรีบวิ่งเข้าไปในบ้าน เอาตู้หนังสือเล็กๆของตนเองไปเก็บในห้องนอน หลังจากนั้นก็ออกมาเดินตามก้นของเฉียนซื่อผู้เป็นแม่ต้อยๆ เข้าห้องนั้นออกห้องนี้ ไปที่ลานบ้านเหมือนหางน้อยๆ ติดตัวแม่ราวกับหางกระต่าย แม่ ดูเหมือนทุกคนในบ้านเราจะมีความสุขกันมากเลยนะวันนี้ เฉียนซื่อผู้เป็นแม่หันมาบีบจมูกเล็กๆของหม่านเป่า หยอกล้อนางและพูดขึ้นด้วยรอยยิ้มว่า มีแต่หม่านเป่าของแม่ที่ฉลาด หลังจากที่นีเจินถูกอบความร้อนไปหนึ่งวันแล้ว มันดูแตกต่างจากเดิมนิดหน่อย พี่ชายใหญ่ของเจ้าและคนอื่นๆ ก็พบเจอนีเจินอีกหลายต้นในป่า แต่พวกเขายังไม่เก็บพวกมันกลับมา ตั้งใจว่าจะรอดูผลการแปรรูปหนีเจินในรอบนี้ก่อน แล้วค่อยไปเก็บพวกมันกลับมาทีหลังก็ยังได้ เฉียนซื่อลองประมาณการรายรับที่ได้จากหนีเจินด้วยตนเองแล้ว นางคาดว่าน่าจะสามารถสร้างรายได้ในช่วงฤดูหนาวปีนี้ได้อย่างเพียงพอ ควรเปลี่ยนผ้าห่มให้ห้องใหญ่กับห้องที่สองได้แล้ว ตัวของหม่านเป่าเองก็ต้องทำเสื้อผ้าที่อบอุ่นขึ้นสำหรับใส่ไปโรงเรียนด้วย ทุกคนในครอบครัวโจต่างกำลังเร่งมือช่วยกันหาเงินเข้าบ้าน ในวันนี้เอ้อโถหลานชายคนรองก็ถอนใบเสี่ยวเฉาจำนวนมากกลับมาล้างทำความสะอาดและตากแดดเอาไว้อีกครั้ง แต่อารมณ์ของโจซื่อหลางพี่ชายสี่ดูหดหู่นิดหน่อย หม่านเป่าจึงนั่งยองๆลงข้างๆพี่ชายสี่และปลอบโยนเมื่อเห็นท่าทางหดหู่เช่นนั้นของเขา พี่สี่ไม่ต้องกังวลใจไป เชื่อข้าสิ พี่ต้องสามารถทำเงินได้มากอย่างแน่นอน เมื่อที่ดินของพี่สามารถเพาะปลูกได้หลังปีใหม่ โจซื่อหลางพี่ชายสี่ฟังคำพูดปลอบใจของหม่านเป่าแล้ว รู้สึกว่าเห็นความหวังรำไรอยู่เพียงบางๆ แม้จะมองเห็นทุกอย่างอยู่กับตา แต่ว่าเฉียนซื่อไม่มีเวลามากพอที่จะมานั่งคอยปลอบประโลมจิตวิญญาณน้อยๆของลูกชาย เพราะนางมีงานมากมายในมือที่จะต้องคิดวางแผนให้ทำ เมื่อรู้ว่าสามารถขายหมี่เจินทำเงินได้ เฉียนซื่อจึงคิดหาวิธีทำให้หมี่เจินแห้งโดยเร็ว นางตัดสินใจใช้หนี่เจินนี้แหละ เป็นแหล่งรายได้หลักของครอบครัวในอนาคต ดังนั้น นางจึงสั่งการกับลูกชายคนที่สองว่า วันนี้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ เจ้าเร่งสร้างชั้นวางของขึ้นมาหนึ่งแถว จากนั้นก็สานกระด้งขนาดใหญ่ขึ้นอีกสองสามอัน ให้มีขนาดพอดีกับชั้นวางของ เราจะใช้มันช่วยในการให้หนีเจินแห้งเร็วขึ้น โจเอ้อหลางลูกชายคนรองบอกว่าไม่มีปัญหา หลังจากสั่งการในรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องนี้ดีแล้ว เฉียนซื่อก็พูดกับโจต้าหลางลูกชายคนโต โจเอ้อหลางลูกชายคนรอง และโจซานหลางลูกชายคนที่สามขึ้นว่า สองวันนี้พวกเจ้าขึ้นเขาไปให้บ่อยอีกสักหน่อย ไม่เพียงแต่มองหาหนีเจินให้ดีๆเท่านั้น แต่หากว่าพบแล้วต้องจดบันทึกตำแหน่งของพวกมันเอาไว้ด้วย หม่านเป่าขัดจังหวะขึ้นตอนนี้ว่า พี่ใหญ่ พี่สาม ถ้าพวกพี่เห็นต้นไม้ที่เราไม่เคยเห็นข้างนอกนั่น อย่าลืมถอนมันกลับมาให้ข้าด้วยนะ โจต้าหลางรับคำด้วยรอยยิ้ม แต่ดอกไม้และต้นไม้บนภูเขา มันก็ดูเหมือนเหมือนกันไปหมดนั่นแหละ เขาไม่เห็นความแตกต่างของพวกมันเลยจริงๆ พวกเขาไม่เข้าใจว่าทำไมน้องคนเล็กของพวกเขา ถึงชอบถอนดอกไม้และต้นไม้เหล่านั้นนัก ดังนั้นพวกเขาจึงได้แต่รับคำไปอย่างนั้นเอง แต่ไม่จำเป็นว่าพวกเขาจะต้องถอนดึงต้นไม้ดอกไม้กลับมาให้หม่านเป่าจริงหรือไม่นี่นะ หม่านเป่ายังคงไม่รู้ตัวว่าพวกพี่ๆนั้นรับปากนางไปแบบสุกเอาเผากินอย่างลวกๆเท่านั้น หม่านเป่าจึงเดินไปนั่งยองๆอยู่ข้างๆโจซื่อหลางพี่ชายสี่ที่ยังหดหู่ไม่หาย แล้วก็พูดนั่นพูดนี่กับเขาอย่างมีความสุขต่อไป โดยไม่รู้ตัวเช่นกันว่าโจซื่อหลางพี่ชายสี่นั้นรำคาญตนเองที่มานั่งพูดพร่ำอยู่ข้างๆมากขนาดไหน หลังจากที่เฉียนซื่อสั่งการเรื่องต่างๆในบ้านไปเรียบร้อยแล้ว นางก็เรียกต้าโถหลานชายคนโตเข้ามาถาม เกี่ยวกับเรื่องการเยี่ยมบ้านตระกูลไปในวันนี้ของหม่านเป่า เมื่อรู้ว่าเขากินขนมมาตลอดทั้งบ่าย เฉียนซื่อก็เหลือบตามองเขาแล้วถอนหายใจ ถ้าอาหญิงเล็กของเจ้าจะไปเล่นที่บ้านตระกูลไปอีกในอนาคต เจ้าแค่ไปส่งนางที่ประตูบ้านตระกูลไป แล้วค่อยไปรับนางกลับมากินข้าวเย็นก็พอ ต้าโถตอบรับอย่างเสียใจ แต่ไม่กล้าขัดคำสั่งย่า เฉียนซื่อหันหน้าไปทางเสี่ยวเฉียนซื่อสะใภ้คนโต แล้วสั่งการให้นางไปเก็บกระหล่ำปีและไข่ เตรียมเอาไว้สำหรับให้ต้าโถ หิ้วไปฝากที่บ้านตระกูลไปในวันพรุ่งนี้พร้อมกับหม่านเป่า ถือว่าเป็นของตอบแทนกลับคืนให้บ้านตระกูลไป เสี่ยวเฉียนซื่อรีบไปจัดการเตรียมข้าวของตามที่แม่สามีสั่งการ หลังจากจัดการทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เฉียนซื่อก็เอนหลังพิงเก้าอี้ เรียกหม่านเป่าลูกสาวตัวน้อยมาหา แล้วถามขึ้นด้วยรอยยิ้มว่า วันนี้เจ้าเรียนรู้อะไรจากเซียนเซิงของเจ้าบ้างเล่า
ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ นิยายทุกเรื่องที่เอามาอ่านลงในช่องสิบทิศ เราได้ทำการขออนุญาตผู้เขียนหรือผู้แปลแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ